ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องการตะลุยการเกษตรนะครับ ช่องของคนเกษตรเพื่อคนอีสานนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งมาติดตามนะครับ สำหรับผู้ที่เคยเบิ่งและเคยติดตามนะครับ ช่องการตะลุยการเกษตรนะครับ ข้าวนาปังนะครับ ข้าวเหนียวหอมนาคานะครับ ข้าวนาปัง ข้าวเหนียวหอมนาคานะครับ สำหรับอายุมื้อนี้นะครับ กะวันนี้วันที่ 10 วันนี้วันที่ 25 ก็ประมาณ 100 น่าจะ 110 วันนะครับ ปลูกนะครับ หว่าน 10 ธันวา 10 มกรา 10 กุมภา 10 มีนา 9 10 10 มีนา อีก 20 106 วันนะครับ ไม่ถึง 110 วันนะครับ อายุก็ 106 วันนะครับ กะสังเกตนะครับ บางส่วนนะครับ บางส่วนเพิ่นก็เริ่มงอกนะครับ งอกหรือว่าถอกดอกนะครับ งอกหรือออกดอกนะครับ ตอนนี้บางส่วนก็ถอกดอกนะครับ บางส่วนก็ยังบ่ถอก บางส่วนก็ตั้งท้องตั้งไข่นะครับ ก็มีนะครับ ตอนนี้ก็พาพี่น้องมาย่างเบิ่งนะครับ ว่ามาติดตามนะครับ ความสวยงามนะครับ ข้าวนาปังนะครับ ถามว่าอยู่ไสครับพี่น้อง อยู่หมู่ 9 หนองโกนะครับ อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่นนะครับผมนะครับ ก็ถอกเรื่อยๆนะครับ ถอกเรื่อยๆนะครับ ก็มีหอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่ หอยปังก็มีครับ ปลายนะครับ บางรวงบางหยังก็ถอกนะครับ ถอกไปแล้วนะครับ ถอกไปนะครับ สำหรับบางรวงก็ยังบ่ทันได้ถอกนะครับ ทันได้ถอกนะครับ ก็เบิ่งแปลงข้างเคียงกันนะครับ ของพ่อผู้ใหญ่เพิ่นก็นี่ครับ ก็ยังทันได้ถอกคือกันอยู่ครับ ของเพิ่นหว่านรอบสองนะครับ ห่างกัน 1 อาทิตย์นะครับ เพิ่นไถหว่านมาอีกรอบนะครับ ก็เริ่มตั้งท้องนะครับ เริ่มตั้งท้องรับรวง กับสมควรหว่านปุ๋ยอีกรอบนะครับ ตอนนี้ต้องเร่งปุ๋ยนะครับ ถ้าท้องนะครับ สำหรับของเฮานะครับ มื้อนี้ก็สิมาเว้าปัญหานะครับ สู่พี่น้องฟังนะครับ ถ้าย่างมาซุมทางโน้นนี่ครับ ซุมทางโน้นที่บ่มีน้ำนะครับ ขึ้นทีหลังหมู่นี่ครับเนี่ย หมู่เขาถอก ถอกไว้แล้ว เพิ่นกำลังตั้งท้องตะปุตะปินะครับ ก็บ่เกินอาทิตย์หนึ่งครับนี่ ไม่เกิน 1 สัปดาห์นะครับ ไม่เกิน 1 สัปดาห์ก็น่า